สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผม วันนี้ครับพี่ก็จะมาสอนรับอะไรเอ่ย รับฮีโร่ถาวรฟรีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ และ skin ถาวรอีก 1 skin 3 skin แหละประมาณนี้เลยนะครับผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับผมก็ง่วงเหมือนกันนะมันก็ทำคลิปดึกดื่นนะครับผมก็นี่ก็ประมาณตี 2ตี 3ตี 4แล้วนะพี่ก็ง่วงนะครับผมมาเรามาเริ่มที่ skin ไอฮีโร่ตัวแรกที่เราจะได้รับนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ ฮีโร่สาย mage นะครับเป็น Dirac นะครับผมมานี่เลย Dirac นะครับผม <clears throat> ดีแลกนะครับเป็นตัว mage ที่ใช้ beam ยิงนะครับ ulti กลางโล่แล้วก็ยิง beam ได้นะครับผมต่อไป ก็จะเป็นทางด้านของลิเลียนานะครับผมนี่เลยลิเลียนานะครับผมนี่ตัวนี้ก็ได้ฟรีนะครับผมมาแล้วทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนะครับผมมา และต่อไปก็คือดิโอจานก็คือตัวน้ำแข็งครับแต่พี่กดข้ามมาแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับต่อไปก็ซินลิเทียนั่นเองนะครับเป็นตัวที่3นะครับดีแลกลิเลียนาดิโอจาแล้วก็ซิลิเทียตัวที่4นะครับโทษทีนับผิดนะครับต่อไปจะเป็นทางด้านของตัวอะไรเอ่ยเป็นด้านของตัวอะไรเอ่ย น่าจะเป็นทางด้านของยีน่านะครับผมเดี๋ยวหายีน่าเป็นยีน่าอยู่ fighter ป่ะ ตัวยีน่านะครับยีน่านะครับเป็นตัวที่5นะครับผมนี่เลยก็จะได้ฮีโร่พวกนี้ฟรีเลยเลือก1ตัวนะครับที่เราไม่มีนะครับสำหรับคนที่มีแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม แล้วตัวสุดท้ายก็คือสายแท้งของเรานั่นเองคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยบางคนไม่รู้นะครับผมบางคนไม่รู้คืออะไร อารามนะครับผมก็คือเราจะได้ฟรีทั้งหมด6ตัวนะครับซึ่งเลือก เอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมมานี่อารัมนะครับผมจะได้ฟรีด้วยนะครับสำหรับอารัมนะบางคนก็เอ้ยพี่ผมมีหมดแล้วมีหมดแล้วพี่ก็มีหมดแล้วเหมือนกันจะให้ทำไงได้อะครับผม ถูกไหม <laughs> เว้ยก็ต้อง สำหรับคนที่ไม่มีเนาะสำหรับคนที่มีก็ดีใจด้วยนะครับได้ทางด้านของฮีโร่ฟรีเนาะโอเคเดี๋ยวรับเหรียญแป๊บนึงนะเพื่อนก็ส่งมานะครับและต้องฝากด้วยครับกับรถแรกรับนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดเลือกเพราะว่าระยะเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับกับรถแรกรับก็คือรับ skin ระดับ Legendary เลยนะครับผมซึ่งเป็น skin ที่เราเลือกเองกับมือนะครับมี100กว่า668 skin คัดกรองมาแล้วที่เราชอบก็คือ1 skin นะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดให้พี่พี่ก็จะใส่กลับไม่โกงนะครับผมก็คัดลอกโค้ดตัวนี้ วางไว้แล้วก็ใส่โค้ดให้พี่นะครับก็พี่ก็ใส่กลับให้นะแล้วก็เมนว่าใส่แล้วครับใส่มาใส่กลับไม่โกงนะครับผมนี่ลดเหลือ0รับไปเลยโอเคช่างหัวมันไปนะครับผมก็ประมาณนี้เราจะรีบไปรับทางด้านของ ตัวละครฟรีหรือฮีโร่ฟรีตัวฮีโร่ฟรีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอดูอะไรแป๊บๆนิดนึงนะครับผมก็เสียเวลากับตรงนี้สักนิดนึงนะครับผม นี่เลย กดรับให้หมดเลยครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับผมโอเคไหมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมกับกิจกรรมที่เราจะได้ฮีโร่ถาวรและ skin ฟรีนะครับผมมาฮีโร่ถาวรคืออะไรนี่ล่าฝันไอดอลนะครับคือเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับมันเล่นยังไงครับเล่นง่ายๆนะครับผมก็คือ นี่ก็คือเป็น intro ของเขานะครับผมก็ไร นี่ infinity อะไรก็คือเป็นวงของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งนี่จะมี4ไอดอลนะครับก็จะมีทางด้านของยีน่าลิลิน่าแล้วก็เดียวจางคือตัวน้ำแข็งนะครับแล้วก็ซิลิเทียนะครับซึ่งสวยมากเลยนะครับผมทั้งหมดนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมที่กำลังจะมานะครับผมและเราต้องทำยังไงก็คือเราต้องหาโทเค็นแผ่นเสียงนะครับผมเป็นสีฟ้าก็คือ log in นี่ log in สะสมก็คือ log in เข้ามาก็ได้เลย5แผ่นเสียงนะครับแล้วก็เล่นหมดจัดอันดับหรือ 5v5 ธรรมดาก็ได้แล้วก็ทำ สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยได้ทั้งหมดนี้เลยแล้วก็เอามาใส่ในหลอดนะครับก็ง่ายๆกิจกรรมง่ายๆนะครับรับฮีโร่ถาวร6ตัวเลยนะครับเลือกเอานะครับมีดีแลกด้วยนะแล้วก็มี mage นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน rune นี่เริ่มที่เท่าไหร่20 20 40 60 80นะครับแป๊บเดียวมันก็ได้จริงๆพี่บอกเลยนะก็ต้องทำขยันทำกิจกรรมหน่อยนะครับผมเป็นกิจกรรมล่าฝันกับไอดอลนะครับซึ่งสวยมากเลย4 skin นี้นะครับผมบอกเลยพี่ไปดู teaser มาแล้วนะสวยดีนะครับผมกับพวกไอดอลนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ main เล่นยากอยู่นะก็คือแต่ละตัวนี้ก็เล่นยากอยู่นะซีรีเทียก็ต้องเก็บ stack นะครับเกี่ยวกับเลือดอะไรประมาณนี้นะครับมีท่าเต้นด้วยนะครับผมก็เลือกเอาอันไหนก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่เลเวล60ประมาณนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามากดรับกันนะครับเพราะว่ามันรับยังไงนะก็คือรับก็คือกดรับปกตินะครับผมกับกิจกรรมนี้รับเสร็จก็จบนะครับผมรับเสร็จ ก็คือทำทุกวันทำทุกวันนะครับผมมันแล้วมันมี2 part นะครับผมซึ่ง part แรกจะหมดวันที่เท่าไหร่เอ่ยหมดวันที่10นะครับ part 2ก็จะมาวันที่ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนก่อนนะครับผมสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนก่อนนะครับผม ซึ่งสร้างความสัมพันธ์คือการเอาดอกไม้เพื่อนนะครับผมกับ quest ที่3นะครับผมมาเดี๋ยวเรากดออกไปแป๊บหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะกดออกสักแป๊บหนึ่งไปหาดอกไม้ให้เพื่อนสักแป๊บหนึ่งนี่เลยนะครับผมก็เลือกดอกไม้มา1ดอกนะครับส่งให้เพื่อนไปนะครับบอกเอาไปเลยเพื่อนเราให้นี่ ให้ใครก็ได้นะครับผมเป็นคู่หูเรานะครับก็ให้ไป1ดอกเท่านั้นนะครับผมก็จบไป ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ส่งวันละดอกพอไม่ต้องส่งตะบี้ตะบันส่งนะครับผมมันจะไม่เหลือเอานะครับผม ก็ประมาณนี้เลยกิจกรรมนี้ดูก่อนได้ก่อนนะครับผมก็ส่งแผ่นเสียงไปจบปุ๊บมันก็จะเข้าไปครับตอนนี้มีอยู่กี่แผ่นเสียงก็ไม่รู้พอมันเต็มหลอดก็จะโหลด โหลดโปรแกรมเข้ามาก็คือจะเป็นรูปพวกไอดอลพวกนี้แจ่มๆนะครับผม ก็มานี้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมก็คือเป็น part 2นะมีช่วงที่2กับช่วงที่1ช่วงที่1ก็คือการแจกทางด้านของตัวละครฟรีตัวฮีโร่ฟรีนะครับ part 2ก็คือน่าจะแจก skin นะก็ต้องรอดูนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับก็ทำไปนะครับก็ประมาณนี้แหละทำไปเรื่อยตรงนี้นะครับผมก็ทำไปเลยโอเคประมาณนี้เลยก็คือหน้าที่ของน้องคือเก็บโทเค็นทำให้ถึง80นะครับแล้วช่วง2ก็จะมานะครับผมมาแล้วจะมาพูดถึงการ bug ของมังกรนะครับผมก็นี่เลยก็คืออัพเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีบางคนรีบอัพก็ยังไม่ได้แต่ก็พี่ก็จะได้แล้วนะก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับผมมาก็รับมา400นะครับผมก็รับมาแล้วเข้าไปที่กิจกรรมมังกรแห่งแสงนะครับผมก็ต้องอัพทั้งหมดให้เป็นแสงนะครับผมถ้ามันไม่เป็นแสงมันก็จะไม่ได้โอเคนี่อัพปุ๊บปุ๊บอ้าวจะจบนะครับผมก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่เป็นแสงหมดแล้วนะครับผมแต่ทำคลิปแยกให้ดูดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับเอาโค้ดพี่ไปใส่นะครับผมนี่เลย A2FUMP นะครับก็คือโค้ดตัวนี้แหละเอาไปใส่เลยใส่ปุ๊บบอกเลยได้คะแนนเยอะนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่นะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผมกับมังกรแห่งแสงนะก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูการทางด้านของการรับ skin ระดับ Limited นะครับผมซึ่งรับฟรีๆด้วยก็คือชมการขันรับคะแนนเข้าไปเลยนะครับผม เข้าไปเลยปึ๊บเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วปึ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เมื่อคะแนนเราครบ2ถึงครบถึงเป้าหมายก็คือ 2,500 นะครับเราก็จะได้ทางด้านของตาอัญเชิญนะครับผมนี่เลยก็คือตอบคำถามด้วยนะครับแล้วถามว่าพี่ได้คะแนนมาไงพี่ก็ตอบคำถามศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกวันนะครับผมมันก็จะได้แล้วทำไมพี่ไม่เฉลยก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมบางที ครบ 2,500 นะครับเรากดรับตาอัญเชิญ skin นะครับผมก็กดรับมาเลยนี่ กดรับมันเลยนะครับชิวๆนะครับผมนี่ได้แล้วนะครับผมมาได้มาแล้วก็เป็น skin แจกฟรีนะครับผมก็สำหรับคนไม่มีก็ขยันทำก็ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยมี skin ฟรีด้วยนะจ๊ะโอเคมาเปิดเดี๋ยวเรามาดูกันเอาจดหมายไม่มีทำไงเนี่ย เอ๊ะมันอยู่ในคลังเมื่อวานมันอัพใหม่เดี๋ยวดูก่อนนะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวขอรีเกมสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอเวลารีเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับผมรีแล้วเข้ามาใหม่โอเคไหมมันน่าจะมานะครับผมขอเสียเวลากับตรงนี้แป๊บหนึ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวขอรีเกมสักแป๊บหนึ่งว่ามันได้จริงไหมนะครับผมมาเข้าไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยครับกดรีกด login ใหม่ฟุบฟุบฟุบโหโคตรเร็วปุ๊บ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 เรียบร้อยกลับมาเหมือนเดิม อ่ะประมาณนี้เลยก็รีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันได้จริงไหมได้เป็นแล้วเป็น skin อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็ง่วงแล้วนะครับผมจะเช้าแล้วนะก็ทำคลิปให้น้องๆดูนะครับแต่น้องๆก็ไม่ค่อยดูหรอกเพราะว่าเอาวีช่วงนี้กิจกรรมน้อย <laughs> โอเค ได้มาแล้วครับ ตาเชิญ skin นะครับสำหรับ ROV Pro League Winner นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วมี skin อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน 1 2 ปึ้ม โอ้โห มีแพนด้าด้วยครับ กาลีแล้วก็ ล็อกซี่นะครับผมก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งพี่มีหมดแล้วนะครับ ก็จบไปนะก็เอาคัมภีร์ไปนะครับผมเสียเวลาชิบเป่ง <laughs> เสียเวลาสำหรับพี่สำหรับคนไม่มี skin มันก็ไม่เสียเวลาไงคือพี่ได้แค่นั้นนะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับมังกรแห่งแสงนะครับจะหมดเขตแล้วนะเดี๋ยวทำคลิปแยกให้เนาะโอเค